New Mazda MX-30 รถ SUV รุ่นใหม่เคาะราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ทางค่าย Mazda ประเทศญี่ปุ่นได้ทำการเปิดราคาของ MX-30 รถ SUV ขนาดคอมแพครุ่นใหม่ของพวกเขา ในราคาเริ่มต้นที่ สองล้านสี่แสนสองหมื่น เยน หรือแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งมันกำลังได้รับกระแสความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ New Mazda MX-30 นั้นเป็นรถ SUV ในขนาดกระชับ ที่เน้นความคล่องตัว และความสนุกสนานในการขับขี่ โดดเด่นด้วยการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย บวกกับแนวคิดความอิสระในการใช้งานของตัวรถ และระบบประตูแบบฟรีสไตล์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแบบ e-Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และทอร์กหรือแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut Type ส่วนด้านหลังจะเป็น Torsion Beam Type ทางด้านฟีเจอร์ต่างๆนั้นก็เรียกได้ว่าจัดมาให้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบ Cruising and Traffic Support ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถด้านหน้า Adaptive แอล อี ดี Headlights ระบบปรับไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบการแจ้งเตือนฉุกเฉินด้านหน้า ระบบป้องกันการออกนอกเลน โดยตัวรถ New Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั้นมีให้เลือกทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนประเทศไทยเรานั้นยังไม่มีข่าวเคลื่อนไหวในการทำตลาดรถรุ่นนี้ ณ ปัจจุบัน แต่ในอนาคตก็ดูพอเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะมาแทนที่ไลน์อัพของ ซี เอ็กซ์ สาม เพราะความนิยมของรถ SUV ในขนาดกลางๆด้วยราคาที่จับต้องได้ไม่ยากนั้นกำลังพุ่งสูงมากขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว หากมีความคืบหน้าทางช่องจะรีบนำข้อมูลมาอัปเดตให้กับสมาชิกได้รับฟังกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ